เฮ้ย สไปเดอร์แมนในร่างผู้หญิงนี่ว่า ว้าว สุดจัด โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Size Channel วันนี้ก็อัปเดตใหม่ล่าสุด Free Fire นั่นเองนะครับผมที่อัปเดตไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็โอ้โหมีของเพียบเลยนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับเน่ชุด ไอเนี่ย Lady Sup Lady อะไรเนี่ย โอ้ย โดยเฉพาะชุดใหม่เลยนะครับผม Lady Suplex นะครับผมก็ได้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มาแล้วด้วยนะครับผมนี่เรามาดูชุดนี้กันเลยนะครับผม Golden Samurai นั่นเองโอ้โหสุดยอดนะครับเหมือนอะไรเนี่ย ที่หนังจีนอ่ะโอ้โหที่โหดๆนะคาบุรากิอะไรเนี่ยคาบุกิเนี่ยอ๋อนี่ครับคาบุกิอ่ะ เนี่ยเหมือนกันเลยครับหน้ากากก็เหมือนคาบุกินั่นเองครับนี่ครับสวยครับซามูไรนั่นเองครับผมมาในชุด ผู้หญิงผู้ชาย อ่ะเราไปดูชุดนี่เลยนะครับผม ชุด super suplex ครับ suplex นั่นเองนะครับโอ้โหเหมือนซูเปอร์แมนมากเลยนะครับผมซูเปอร์แมนในร่างผู้หญิงนะครับผมโอ้โห นี่ครับโอ้โหกางเกงอ่ะอยู่ไหนนี่ครับสดสดร้อนร้อนเลยนะครับผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองนะครับเน่รองเท้าโอ้โหครบเซตเลยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆมันก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็โอ้โหอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับพื้นหลังมันก็สวยดีนะครับผมพื้นหลังนะครับผม โอ้โห นี่ครับเป็นไงบ้างรัดเตี๋ยวลิ้วเลยนะครับข้างหลังโอ้โห แอนเชียวโอ้โห โอเคครับเราไปดูอันต่อไปเลยนะครับผมที่ ของใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมนี่ครับดูเลย นี่ไงครับผม การ์ดตัวละครเลเวล6นะครับผมเราก็ใช้เพิ่มเป็นเลเวล6นั่นเองนะครับผมส่วนอันนี้ก็เพิ่มเป็นเลเวล4นั่นเองครับผมก็ใช้ไป 80 แลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมนี่ครับคูณ2 rank นั่นเองนะครับผมก็สามารถใช้ได้ใน rank นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็มาซื้อได้เลยนะครับผมใช้แค่30เท่านั้นนะครับผมนี่ครับเป็น รองเท้ากับกางเกงครับเหมือนนักมวยปล้ำยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนี่ครับเพื่อนๆโอ้โห อ่ะ สวยมากครับชุดนี้คาบุรากิอ่ะผม อ่ะเพื่อนๆ ผมก็มีแค่นี้จะมาบอกนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ
Let it go, can't nobody go.